สวัสดีครับผมเบิร์ดสกลนครนะครับผม วันนี้จะมาเปิดบล็อกแบบประหยัดนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียอยู่ในแผ่นเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เทคนิคนี้เอาไว้ใช้สำหรับท่านที่ คิดว่าเลื่อยแม่นยำแล้วนะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้จะประหยัดกว่า พูดถึงเรื่องประหยัดแต่จะทำยากกว่า อ่ะ จัดให้ดูนะครับ อันนี้คือผมวัดจากขนาดพระนะครับ เอาเอาวงที่ใหญ่กว่านะครับ อ่าวงเล็กนี้ ไม่เกี่ยวกัน อ่า ผมจะเอาตามเส้นนี้นะครับ เส้นองค์ใหญ่นะครับ ผม จะเจาะรูจากด้านนอกนะครับแล้วจะวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่า ดูนะครับ ไปนะครับ อันนี้ต้องใช้ความชำนาญในการเลื่อยสูงพอสมควรนะครับ อพอมาถึงเส้นปุ๊บ เราก็เลี้ยวเลย แรกๆก็ไปตามเส้นธรรมดานะครับ จะยากหน่อยก็ตอนรอบสอง มาบรรจุกันแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะเลื่อยอีกรอบนะครับ แต่เว้นระยะสักมิลหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ถึงว่าได้แบบเลื่อยบางๆไปนะครับ เส้นนอกอีกรอบนึง ดูให้ดีนะครับ อันนี้ต้องอาศัยสติที่สูงนะครับ <laughs> และความชำนาญ ในการเลื่อย ผมจะไม่รีบมากนะครับ รอบสอง จะไม่รีบมากเหมือนรอบแรก นี่เราจะเน้นไปแบบแม่นยำ ทฤษฎีนี้ปกติตอนนี้ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเลื่อยคล่องแล้ว สำหรับท่านที่หัดใหม่ๆก็ฝึกบ่อยๆ อ่ามันบรรจบกันนะครับ นั่นไงสำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราดูผลงานนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม อ่ะโอเคนะครับ เยี่ยม